ดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เล็งสถานที่ไว้สถานที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า สถานที่ที่ผมเล็งไว้เนี่ย น่าสนใจขนาดไหน เล็งที่จะเอาเต็นท์ลงเต็นท์สักคืนหนึ่งนะครับ โอ้ยแสงกำลังสวยเลย แสงกำลังสวยเลยครับ เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยฮะด้านหน้านี่แหละครับ ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ครับก็เป็นพื้นที่นะครับ โรงเรียนที่ถูกยุบเลิก หรือว่าโรงเรียนร้างนั่นเองแหละฮะ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะ ประมาณห้าโมงครึ่งเกือบหกโมงละหกโมงเย็นนะ เนี่ยครับดูพื้นที่รอบๆ ตรงนู้นมีอาคารอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับ ผมดูดูแล้วเนี่ย ดูดูแล้วเนี่ยผมว่า เนี่ยครับอาคารนี้ผมว่าน่าจะลงเต็นท์ได้ เพราะไม่ไว้ใจในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ กลัวฝนจะตก นะครับ เดี๋ยวดู ไม่มีไม้กวาดเลย เนี่ยครับ เนี่ยผมว่าจะลงตรงลานตรงนี้เลย ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ ครับขออนุญาตเปลี่ยนแผนนะครับ เอาลานนี้เลยนะครับ อ่าฝนน่าจะไม่ตกนะ ตกก็ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะเหมาะกว่าด้านในนะครับ สามารถที่จะ ก่อฟงก่อไฟอะไรได้ เต็นท์เลอะมากครับ สงสัยต้อง รอบนี้กลับไปต้องซักสักที โอเค น่าจะได้ ลงสมอบกได้ไหมเนี่ย ดินแข็งโป๊กเลยครับ เดี๋ยวลองดูว่าลงสมอบกได้ไหม ลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ครับต้องรีบก่อไฟไล่ยุงก่อนครับ แล้วดูฟ้าคลืนคลืนมาอาการน่าถ้าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นโรงเรียนร้างเมื่อกี้ผมสอบถามมาแล้วว่าเป็นโรงเรียนร้างมาประมาณสัก เกือบยี่สิบปีแล้วครับ ดังนั้นไอตัวอาคารอะไรก็จะทรุดโทรมไปเยอะมากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผม เห็นโรงเรียนร้างแบบนี้ครับในพื้นที่เนี่ยเห็นเยอะมากนะครับมีเยอะมาก ประมาณ สี่ห้าสิบ โรงเรียนด้วยกัน แล้วก็พื้นที่ก็ถูกทิ้งให้รกร้างไม่มีคนสนใจ แต่ที่นี่ยังมีร่องรอยของการใช้ประโยชน์นะครับมีพื้นที่ของ สนามกีฬานะครับที่เห็นว่ายังใช้ประโยชน์อยู่ ก็น่าจะเป็นของชุมชนนะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมนะครับผมว่าโรงเรียนร้างแบบนี้เราลงทุนประเทศลงทุนมาทำอาคารมาทำ สถานที่ลงทุนเยอะแยะมากมายเลยครับ พอมันร้างไปพอมันโดนยุบไปเนี่ยครับผมว่าน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนเช่น ทำเป็นลักษณะของศูนย์การเรียนรู้ นะครับเป็นเรื่องของอที่ตั้งค่ายเข้าค่ายลูกเสืออะไรลักษณะนี้เป็นค่ายลูกเสือ ลำลองขึ้นมาเป็น ค่ายลูกเสือชั่วคราวขึ้นมา หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนสายเต็นท์แบบผมเนี่ยผมชอบคนชอบนอนเต็นท์ใช่ไหม คือบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากนอนที่โรงแรมแต่เราอยากนอนเต็นท์ ปรับปรุงพัฒนานะครับปรับภูมิทัศน์เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ สิ่งที่ควรจะเพิ่มมาสำหรับสายเต็นท์ก็คือห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำ เหมือนเอ่อเรามีธุระผ่านไปผ่านมามาที่ พื้นที่แล้วเออมีลานกลางเต็นท์ด้วย บางครั้งนี่คน คนที่ชอบนอนโรงแรมก็ต้องการความสะดวกสบายก็นอนโรงแรมไปแต่ว่าเหมือน เหมือนแบบผมแบบเนี้ย คือบางที เราก็ไม่ไหวนะเพราะว่าถ้าเสียค่าโรงแรม รอบหนึ่งสองสามคืนสองสามคืนก็ไม่ไหวแต่ว่า รับกับสภาพพวกนี้ได้ก็คือสามารถที่จะนอนเต็นท์ ในพื้นที่ลักษณะแบบนี้ได้ผมว่าน่าจะน่าจะเป็นเรื่องที่ดี นะครับ ก็เป็นแค่ความเห็นนะครับเป็นแค่ความเห็น ในส่วนที่ว่าเขาจะดำเนินการกันยังไงนี่ก็เรื่องของเขาไปแต่ว่านี่เป็นความเห็นว่า พื้นที่ลักษณะแบบนี้ควรจะควรจะมีการใช้ประโยชน์อย่าถูกทิ้งร้างไว้ นะครับ ประเทศเราเนี่ยใช้งบประมาณในการสร้างอาคารเรียน ในพื้นที่นี่เยอะมากนะครับแล้วก็ถูกทิ้งร้าง บางโรงเรียนนี่มีเป็นอาคารไม้ใหญ่โตและถูกทิ้งร้างพอ มัน หลังคามันรั่วนะครับหลังคามันรั่วเพราะว่าฝนสามารถน้ำสามารถหยดลงมาถึงพื้นได้เนี่ยพื้นที่เป็น เขาเรียกเป็นพื้นไม้นะครับพื้นที่เป็นพื้นไม้เนี่ยมันก็ ผุมันเลยนะครับมันก็ผุมันเลยนะครับดังนั้นก็ บ่นเล่นๆนะครับบ่นเล่นๆแต่อยากให้เห็นสภาพว่า ในบ้านเมืองเราประเทศเราเนี่ยมีพื้นที่ลักษณะแบบนี้เยอะมากนะครับ โอ้ยบ่นจนเหนื่อยเลย ก็ว่ากันไปเรื่อยนะครับว่ากันไปเรื่อย นี่ครับอยากให้เห็นสภาพนะครับ นี่คือ กองบัญชาการในคืนนี้ของผมนะครับ โน่นโน่นอาคาร เดี๋ยวไปดูอาคารสักหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไง แล้วก็มีอาคารชั่วคราวตรงนี้นะครับ อาคารอเนกประสงค์ไม่ใช่อาคารชั่วคราวอีกหลังหนึ่ง แล้วก็ฟากโน้นก็มี มีอาคารหนึ่งเหมือนกันฟากโน้นครับ ก็ทรุดโทรมแล้วเหมือนกันนะครับ
นี่ครับเป็นสภาพภายในอาคารนะครับ ภายในห้องนะครับเป็นห้องเรียน เดิมนะครับเป็นห้องเรียนเก่า นี่ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็ดูสภาพนะครับก็ทรุดโทรมนะครับทรุดโทรม พอสมควร
เจ้าเทเจ้าทางโหลมานอนเต็นท์ที่นี้หนึ่งคืนนะครับอย่าทักอย่าทอก็ให้ นอนรับสบายอย่ามีรังรายเกิดขึ้นครับโดยคุ้มครองด้วย โอ้โหข้าวเยอะมากครับ อุ้ย ร้อนด้วย ไก่ก็ซื้อมาเยอะเกินเปล่าเนี่ย ผมซื้อมาตวงเลย ไก่บ้านครับไก่บ้าน โคตรอร่อยเลย นี่ครับทานข้าวครับทานข้าว โอ้ย อุ่นแล้วร้อนๆเลย อืม ให้ได้ไก่ครับ นี่ครับ ไก่อร่อยมากครับ กินหมดไหมนี่ โหไก่เยอะมากครับ เมื่อกี้ฝนไอ้ฟ้าคลืนคลืนคลืนมาคิดว่ามีฝนจะตก ตอนนี้เงียบอีกแล้วครับ ไม่มีลมมีฝนเลย โอ้โห
ครับก็เข้าเต็นท์แล้วนะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เอ่อ ยังมีเสียงรถวิ่งอยู่เลยเพราะว่า มันอยู่ใกล้กับตัวตัวเส้นทางที่เอ่อเส้นทางสัญจรหลักนะครับ ทานข้าวทานปลาเสร็จเรียบร้อย อากาศอบอ้าวนะครับอบอ้าวมากเพราะว่า ไม่มีลมเลยนะครับ แล้วก็คืนนี้ผม ต้องขออนุญาตนอนก่อนแล้วล่ะ ก็ที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งที่ในพื้นที่ ผมไม่อยากจะพูดว่าโรงเรียนอะไรเป็นยังไง แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าผมต้องมีงานช่วงเช้ามืดเลย เช้ามืดก็คือประมาณตีห้า ดังนั้นก็เลยเอาคลิปนี้ไว้ ตั้งไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่า ผมจะได้มีเวลาถ่ายคลิปไหม กว่าจะได้อาบน้ำกว่าจะได้เก็บของเก็บอะไร ผมว่าผมจะตื่นประมาณตีสี่ นะครับ โอเคเอาละ นอนละ